สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับรายวิชาทัศนศิลป์นะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเริ่มจากหน่วยการเรียนรู้ที่1ก่อนนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่1นี้นะครับจะอยู่ในเรื่องของหลักการสร้างงานทัศนศิลป์นั่นเองครับโดยมีตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ครับตัวชี้วัดที่1ครับคือการบรรยายสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ที่เลือกมาโดยใช้ความรู้เรื่องทัศนธาตุและหลักการออกแบบครับตัวชี้วัดข้อที่2นะครับคือการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์สื่อความหมายเป็นเรื่องราวโดยประยุกต์ใช้ทัศนธาตุและหลักการออกแบบครับและสุดท้ายนะครับคือตัวชี้วัดข้อที่3นะครับศึกษาและอภิปรายเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ที่สะท้อนคุณค่าของวัฒนธรรมนะครับมาดูกันซิว่าทั้ง3ตัวชี้วัดนี้จะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับขอให้นักเรียนนะครับดูที่ผังสาระการเรียนรู้ก่อนนะครับว่าหลักการสร้างงานทัศนศิลป์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างนะครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเรื่องแรกครับคือการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติครับเรื่องที่2ครับคือการวาดเส้นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของทัศนศิลป์เรื่องที่3คือการวาดเส้นโดยวิเคราะห์ธรรมชาติไปสู่การแสดงออกด้วยวิธีการต่างๆนั่นเองครับและเรื่องที่4ครับคือการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์มาถึงเรื่องสุดท้ายคือเกี่ยวกับทัศนศิลป์กับการสะท้อนคุณค่าของวัฒนธรรมครับ นักเรียนครับนักเรียนเห็นรูปภาพบนหน้าจอแล้วใช่ไหมครับครูอยากให้นักเรียนนะครับร่วมกันคิดซิว่าการวาดเส้นในภาพที่เห็นอยู่บนจอหน้านี้นะครับเกิดจากแนวคิดอะไรนะครับให้เวลา3วินาทีช่วยกันตอบเดี๋ยวจะนับนะครับ1 2 3นับเสร็จปุ๊บตอบมาเลยพร้อมกันนะครับ1 2 3หลายคนตอบมาแล้วนะครับเกิดจากการเลียนแบบเส้นในธรรมชาตินะครับเห็นต้นไม้ใบไม้ต่างๆที่มีรูปร่างของเส้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันในบทนี้ดีกว่านะครับว่าหลักการสร้างงานทัศนศิลป์เกี่ยวกับการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติเป็นอย่างไรนะครับดูตามไปพร้อมกันเลยนะครับว่าการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ในขั้นแรกนั้นนะครับผู้สร้างผลงานควรมีจุดประสงค์ว่าจะศึกษาอะไรในแง่มุมไหนนะครับโดยทำความเข้าใจให้ชัดเจนก่อนจึงกำหนดวิธีการศึกษาได้นะครับดูรูป2รูปบนหน้าจอนะครับรูปที่1คือภาพคนกำลังวาดภาพจากการศึกษา ทิวทัศน์ในธรรมชาติเพราะธรรมชาติอยู่รอบตัวเรานั่นเองนักเรียนลองมองออกไปนอกห้องเรียนสิครับนั่นแหละครับธรรมชาติรอบตัวของเรานะครับอีกหนึ่งรูปครับคือภาพชื่อภาพว่าคนนะครับศิลปินคือชัยณรงค์กองกลิ่นนะครับเทคนิคของเขาคือดินสอบนกระดาษนะครับสร้างสรรค์เมื่อปีพุทธศักราช 2545 นี่ก็คือการสเก็ตภาพนะครับบุคคลแล้วก็นำมาร่างภาพจากสิ่งที่เห็นนั่นเองครับ นักเรียนครับการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาตินะครับผลที่ได้จากการศึกษาธรรมชาตินั้นนะครับจะช่วยสร้างความคิดความรู้สึกและวิธีการสร้างผลงานตามมโนภาพที่ต้องการนะครับครูมีรูปภาพ3รูปนะครับอยู่บนจอของนักเรียนแล้วนะครับเรามาดูทีละรูปกันนะครับว่าเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับภาพที่1นะครับนักเรียนครับเราเริ่มจากภาพที่1ก่อนนะครับชื่อภาพว่าอ่างแดงนะครับศิลปินชื่อว่าวิสูตรเจริญพรนะครับสร้างสรรค์ด้วยวิธีสีน้ำมันบนผ้าใบนะครับในปีพุทธศักราช 2542 นะครับศิลปินได้วาดภาพธรรมชาตินะครับซึ่งมีความสวยงามมากโดยเฉพาะดอกบัวที่บานสะพรั่งอยู่นั่นเองครับ ผลงานชิ้นที่2ต่อมานะครับเป็นผลงานชื่อว่าจัตุรัสป๊อปโปโลนะครับที่กรุงโรมนะครับผลงานของศิลปินที่ชื่อว่าเฟื้อหริพิทักษ์นะครับใช้เทคนิควิธีการสร้างสรรค์แบบสีน้ำมันบนผ้าใบนะครับโดยสร้างสรรค์ขึ้นนะครับในปีพุทธศักราช 2497 นะครับก็เป็นทิวทัศน์ของกรุงโรมในจัตุรัสนั่นเองครับมีสถาปัตยกรรมเด่นๆของกรุงโรมนี่แหละครับคืองานสถาปัตยกรรมที่ถ่ายทอดผ่านงานจิตรกรรมของธรรมชาติที่เราเห็นนะครับและภาพสุดท้ายครับชื่อผลงานว่านักเรียนนะครับนักเรียนคนไหนเคยเห็นเพื่อนทำแบบนี้บ้างน่าจะเคยใช่ไหมครับผลงานนี้ชื่อว่านักเรียนนะครับศิลปินชื่อว่าอมรินทร์บุพศิรินะครับเทคนิคในการสร้างสรรค์ของศิลปินคือสีน้ำมันบนผ้าใบนะครับสร้างสรรค์ในปีพุทธศักราช 2552 นะครับก็คือหยิบยกนำสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวนั่นคือเพื่อนของเขานะครับหรือคนที่เขาพบเห็นนะครับทำกริยาท่าทางต่างๆมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะนั่นเองครับ เราจะมาตอบคำถามกันว่าคำถามพัฒนาการคิดวันนี้มีสติมีสมาธิอยู่กับตัวหรือเปล่านะครับตอบได้ตอบถูกแล้วต้องตอบเร็วเพราะครูมีเวลาให้แค่3วินาทีในการตอบคำถามเท่านั้นครับเดี๋ยวเริ่มจากคำถามที่1ก่อนนะครับคำถามที่1จะถามว่านักเรียนคิดว่าการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาตินี้นะครับมีลักษณะอย่างไรให้เวลาทั้งหมด3วินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วขอจับเวลานะครับ1 2 3เฉลยครับเฉลยคือการศึกษาธรรมชาตินั้นนะครับจะช่วยสร้างความคิดไม่ใช่การลอกเลียนแบบรายละเอียดของธรรมชาตินะครับเป็นการศึกษาเพื่อเสริมความคิดนะอย่าลอกอย่างเดียวนะครับใช้ความคิดของตัวเองผนวกเข้าไปด้วยนะครับยังไม่หมดนะครับคำถามข้อต่อมา คำถามข้อต่อมาให้นักเรียนดูภาพก่อนนะครับภาพนี้สังเกตให้ดีนะครับข้อที่ 2 จากภาพศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานในภาพมีแนวทางสร้างสรรค์จากแนวคิดอะไร3วินาทีเช่นเคยครับนับแล้วนะครับ1นับ2และ3เฉลยครับ มีแนวคิดเกี่ยวกับความเข้าใจธรรมชาติสังเกตเห็นไหมครับศิลปินนะครับกำลังวาดภาพธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้าเลยนะครับยังไม่หมดเท่านั้นครับคำถามข้อที่3กำลังจะมานะครับขอให้ทุกคนมีสติอยู่กับตัวครับคำถามข้อที่3นี้นะครับถามว่าข้อใดกล่าวถึงการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติได้ถูกต้องที่สุดนะครับข้อที่1ครับเรามาดูคำตอบก่อนนะครับข้อที่1คือการคัดลอกรายละเอียดของธรรมชาติข้อที่2การเลียนแบบลักษณะของธรรมชาติข้อที่3การทำความเข้าใจธรรมชาติและข้อที่4การออกไปสร้างสรรค์ผลงานในธรรมชาตินักเรียนคิดว่า4ข้อนี้ข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ3วินาทีเช่นเคยครับจับเวลานับ1 2และ3เฉลยครับเฉลยคือข้อที่3นั่นเองครับหลายคนส่งเสียงตอบมาถูกต้องดีใจด้วยนะครับข้อที่3เฉลยคือการทำความเข้าใจธรรมชาตินั่นเองครับ นักเรียนครับเดี๋ยวเรามากิจกรรมวิเคราะห์กันดีกว่านะครับว่าเราจะคิดวิเคราะห์อะไรจากกิจกรรมต่อไปนี้ได้บ้างนะครับ ข้อที่1ครับการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติใช้วิธีการใดเป็นเครื่องมือ ใช้วิธีการใดเป็นเครื่องมือนะครับ แนวคำตอบครับคือใช้วิธีการวาดเส้นเป็นเครื่องมือเบื้องต้นในการศึกษาธรรมชาติโดยวิธีการถ่ายทอดจากดินสอเพราะอะไรเพราะวิธีการวาดเส้นจากดินสอทำได้ง่ายและรวดเร็วนะครับ ต่อมาข้อที่2ครับการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติมีผลอย่างไรใครตอบได้ตอบถูกตอบมาเลย มีคนตอบถูกนะครับเฉลยไปพร้อมกันดีกว่านะครับช่วยสร้างความคิดความรู้สึกและวิธีการสร้างผลงานตามนโยบายที่ต้องการหรือสิ่งเราต้องการนั่นเองครับ เราขอมาสรุปกันดีกว่าเนาะว่าที่เรียนมาเข้าใจเหมือนกันหรือเปล่านะครับการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาตินั้นนะครับผู้สร้างผลงานควรมีจุดประสงค์ในการศึกษาให้ชัดเจนก่อนนะครับเพื่อกำหนดวิธีการศึกษาโดยใช้วิธีการวาดเส้นเป็นเครื่องมือเบื้องต้นจะช่วยสร้างผลงานตามมโนภาพที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วและฉับไวและเป็นที่เราพอใจที่สุดนั่นเองครับ นักเรียนครับการวาดเส้นอย่างที่2นะครับคือการวาดเส้นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของงานทัศนศิลป์ครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ1คือการวาดเส้นของสถาปนิกครับ2คือการวาดเส้นของจิตรกรครับและ3ครับคือการวาดเส้นของประติมากรทั้ง3อย่างนี้ต่างกันอย่างไรมาดูกันเลยครับ เริ่มจาก1ครับการวาดเส้นของสถาปนิกนะครับหลายคนรู้จักอาชีพสถาปนิกนะครับใครอยากเป็นสถาปนิกยกมือขึ้นนะมีคนอยากเป็นสถาปนิกนะครับเรามาดูดีกว่าว่าการวาดเส้นแบบสถาปนิกนั้นเป็นอย่างไรนะครับมี2รูปอยู่บนหน้าจอของนักเรียนนะครับดูทีละรูปนะครับดูรูปที่1ก่อนที่เหมือนเป็นแปลนนะครับรูปนี้คือการวาดเส้นของสถาปนิกเป็นการวาดภาพแปลนอาคารที่เรียนอยู่ทุกอาคารนี่แหละครับต้องมีแปลนก่อนนะครับว่าแต่ละห้องจะใช้ทำอะไรนะครับสถาปนิกก็จะคิดค้นแล้วก็สร้างแปลนเขียนแปลนด้วยการวาดเส้นออกมานะครับรูปที่2คือภาพวาดเส้นของศาสตราจารย์พลเรือตรีสมภพภิรมย์นะครับท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประเภทสถาปัตยกรรมนะครับผลงานชิ้นนี้สร้างสรรค์ขึ้นในปีพุทธศักราช 2529 ครับเป็นการวาดเส้นพระปรางนะครับซึ่งสวยงามมากแสดงออกถึงสถาปัตยกรรมไทยได้อย่างชัดเจนทีเดียวครับ การวาดเส้นเป็นพื้นฐานของงานทัศนศิลป์ประเภทที่2นะครับคือการวาดเส้นของจิตรกรครับงานของจิตรกรนั้นนะครับก็เป็นการวาดเส้นซึ่งเป็นพื้นฐานของจิตรกรหรือศิลปินทุกคนเลยทีเดียวครับผลงานที่เรียนเห็นนะครับทั้ง3ผลงานนี้นะครับจะเห็นว่าจะเริ่มจากการร่างภาพก่อนนะครับจากนั้นค่อยใส่แสงเงาให้เหมือนกับภาพถ่ายนะครับนี่คือการวาดเส้นโดยวิธีการแบบจิตรกรนั่นเองครับ การวาดเส้นที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นของทัศนศิลป์นี่ครับอย่างที่3คือการวาดเส้นของประติมากรประติมากรคืออะไรครับ มีคนตอบถูกประติมากรก็ยกตัวอย่างเช่นนักปั้นอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะก่อนจะปั้นได้เป็น3มิติครับเราต้องร่างภาพใน2มิติก่อนคือการวาดเส้นให้ชัดเจนนั่นเองครับ จะเห็นตัวอย่างใช่ไหมครับบนหน้าจอนะครับศิลปินใช้ดินสอวาดเส้นให้มีลักษณะเป็นขาวดำก่อนลงแรงเงานะครับขาวเทาดำจากนั้นก็นำแบบที่ได้จาก2มิติในการวาดเส้นนี่แหละนำไปสร้างสรรค์เป็นผลงานประติมากรรม3มิติครับ นักเรียนครับถึงเวลาที่หลายคนรอคอยนะครับคำถามพัฒนาการคิดกลับมาอีกแล้วเหมือนเดิมครับมีเวลานะครับในการคิดคำตอบและตอบออกมาเพียงแค่3วินาทีเพราะฉะนั้นจะต้องมีสมาธิมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่มข้อที่1ดีกว่านะครับข้อที่1นี้ครับการวาดเส้นพื้นฐานเบื้องต้นประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ3วินาทีเหมือนเดิมจับเวลาแล้วนะครับตั้งสติให้ดีขอนับ1นับ2และนับ3เฉลยครับเฉลยนะครับคือการวาดเส้นของสถาปนิกจิตรกรและประติมากรนั่นเองครับหลายคนตอบถูกเก่งมากนะครับคนที่ยังไม่ถูกยังมีข้อต่อไปอยู่นะครับ มาถึงข้อที่2แล้วนะครับในการวาดภาพนักเรียนควรปฏิบัติสิ่งใดเป็นอันดับแรก3วินาทีเช่นเคยครับนับแล้วนะครับนับ1 2และ3เฉลยครับสิ่งที่ต้องปฏิบัติในอันดับแรกคือควรร่างภาพก่อนนั่นเองเพื่อจะได้ผลงานตามที่เราต้องการและชัดเจนก่อนจะวาดจริงนะครับ นักเรียนครับเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจดีกว่านะครับเกี่ยวกับการวาดเส้นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของทัศนศิลป์ครับว่าเราสรุปแล้วตรงกันหรือเหมือนกันอย่างไรบ้างนะครับผู้สร้างผลงานต้องฝึกฝนพื้นฐานการวาดเส้นให้เชี่ยวชาญให้ชำนาญโดยไม่ยึดติดทักษะนะครับมีอิสระและทดลองค้นคว้าวิธีการใหม่ๆเพื่อจะได้มีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะของตนเองนะครับผลงานจะได้น่าสนใจนะครับ นักเรียนครับมาถึงภาระงานและชิ้นงานแล้วนะครับอย่าเพิ่งทำหน้ากังวลนะครับไม่ยากเลยแถมภาระและชิ้นงานนี้นะครับส่งผลให้นักเรียนที่ตั้งใจทำนะครับเข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวดูโจทย์ก่อนว่ามีภาระงานชิ้นงานต้องทำอะไรบ้างนะครับครูจะให้นักเรียนนะครับเลือกผลงานทัศนศิลป์ที่เกี่ยวกับการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติของศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับจากนั้นวิเคราะห์หลักการออกแบบและการสร้างสรรค์ผลงานลงในแบบบันทึกที่กำหนดให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแบบบันทึกดีกว่านะว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับแบบบันทึกบนหน้าจอนี้นะครับคือแบบบันทึกผลงานการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติของศิลปินที่มีชื่อเสียงให้เลือกภาพมา1ภาพนะครับภาพที่เรียนเลือกนะครับนำมาติดบนพื้นที่สี่เหลี่ยมว่างๆที่ครูได้เตรียมไว้ให้นะครับจากนั้นนะครับให้นักเรียนนะครับเขียนชื่อผลงานให้ชัดเจนนะครับว่าผลงานที่เลือกมานะครับชื่อว่าผลงานอะไรและต่อมานะครับเขียนว่าศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานนี้ชื่อว่าศิลปินท่านใดนะครับจะเป็นศิลปินต่างชาติหรือศิลปินไทยก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วในผลงานที่นักเรียนเลือกมาชิ้นนี้นะครับมีทัศนทัศน์ในผลงานอะไรบ้างนะครับเขียนให้ครบนะครับสังเกตก่อนแล้วก็เขียนมานะครับและสุดท้ายครับหลักการออกแบบและสร้างสรรค์ผลงานของศิลปินเป็นอย่างไรนักเรียนลองวิเคราะห์ผลงานที่นักเรียนเลือกมานะครับแล้วก็เขียนบรรยายให้เข้าใจให้ชัดเจนมากที่สุดนั่นเองครับ หลายคนทำงานมาแล้วขอชื่นชมนะครับงานทุกคนดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติชิ้นงานกันดีกว่านะครับการวาดเส้นนั้นนะครับเป็นวิธีการถ่ายทอดการแสดงออกเบื้องต้นของผู้สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์โดยสร้างรูปจากสิ่งที่เห็นภายนอกนะครับแล้วพัฒนาเป็นผลงานทัศนศิลป์ด้วยเทคนิควิธีการต่างๆที่คิดค้นขึ้นนะครับถ้าเรียนศึกษาศิลปินหลายท่านก็จะพบว่าเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตนนะครับลองศึกษาหลายๆท่านดูแล้วลองดูซิว่าตัวเองสามารถพัฒนาจนมีเอกลักษณ์ของตนเองได้หรือเปล่านะครับน่าสนใจใช่ไหมลงมือทำแล้วก็ศึกษาจากเพื่อนๆของตนเองด้วยนะครับ นักเรียนครับนักเรียนได้ทำชิ้นงานเรื่องการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติ และการวาดเส้น ซึ่งเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของทัศนศิลป์แล้วนะครับ ครูอยากให้นักเรียนนะครับออกมานำเสนอผลงานของตนเองนะครับให้เพื่อนๆฟังนะครับที่หน้าชั้นเรียนของเรา โดยพวกเรานะครับจะมาร่วมกันประเมินผลงานของเพื่อนนะครับว่าเข้าใจเรื่องการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติ และการวาดเส้นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของทัศนศิลป์เข้าใจมากน้อยเพียงใดนะครับ พร้อมกับให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงานของพวกเรานะครับให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ นักเรียนครับเมื่อได้เรียนรู้เนื้อหาเรื่องการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติ และการวาดเส้นซึ่งเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของทัศนศิลป์ไปแล้วนะครับ ครูหวังว่านักเรียนนะครับคงจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ของตนเองต่อไป อาจจะนำไปวาดภาพทิวทัศน์ที่ตัวเองสนใจนะครับแล้วนำไปใส่กรอบรูปเพื่อมอบเป็นของที่ระลึกหรือของขวัญให้แก่ผู้อื่นในโอกาสต่างๆที่สำคัญนะครับหรืออาจจะนำไปจัดนิทรรศการหรือจำหน่ายในราคาย่อมเยานะครับนักเรียนก็จะได้นำผลงานตรงนี้นะครับไปเป็นรายได้ส่วนหนึ่งนะครับอาจจะนำรายได้เหล่านี้นะครับมาซื้ออุปกรณ์แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานต่อยอดไปอีกนะครับเชื่อว่าลูกศิษย์ของครูนะครับทำได้อยู่แล้วเนาะนอกจากนี้นะครับในยุคดิจิตอลเหล่านี้นะครับเราสามารถเผยแพร่ผลงานของเรานะครับลงใน Facebook Instagram Twitter หรือช่องทางที่นักเรียนมีนะครับให้ผู้ที่สนใจนะครับมาดูมาแลกเปลี่ยนความคิด นักเรียนจะได้นำประโยชน์เหล่านี้นะครับมาปรับปรุงผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับจนสุดท้ายเราอาจจะมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ของตนเองเหมือนศิลปินแห่งชาติศิลปินนานาชาติที่เรานำมาเป็นตัวอย่างก็ได้ครูเชื่อมั่นว่าลูกศิษย์ของครูนะครับทำได้อยู่แล้วนะครับอย่าเพิ่งย่อท้อครูเป็นกำลังใจให้นะครับการเรียนในหน่วยที่1นะครับยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกในโอกาสต่อไปนะครับหวังว่านักเรียนจะตั้งใจในการทำงานที่ครูมอบหมายไว้ให้นะครับแล้วสิ่งใดที่นักเรียนไม่เข้าใจสามารถย้อนดูคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ